มีกว่าจะกลับบ้านกว่าจะแบบทำอะไรประมาณห้าทุ่มกว่ามั้งคะใช่
เออ เสร็จกี่โมงพี่เมื่อคืน โอ้โห กว่าจะกลับบ้านกว่าจะ
ใช่
อาบนงอาบน้ำนอนก็ดึกมากขอเชิญข้างหน้าเลยครับขอเชิญข้างหน้าเลยคร
ใช้พลัง เสร็จแล้วครับ
ับ อ่า เดี๋ยวเราอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลัง
ต้องหันหน้าไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวจะเราถ่ายรูปพร้อมกันกับแฟนคลับทุกท่านเลย
ตรงนี้เดี๋ยวหันหน้าฝั่งนู้นเลยฮะ ข้างหลังสามารถโบกไม้โบกมือตอนถ่ายได้นะ
อ่า
โอเคป่ะเก็บกล้องไว้ก่อนตอนนี้ถ่ายรูปกับพวกเราก่อนดีกว่านะเออ หันหลังนี้ นี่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 ตรงช่องนี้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 
ตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
ระวังตกนะระวังตกนะอ่าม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 า เอาจะตรงนี้เหรอเอาเรียงนี้เลยไหมหรือยังไงดี เอามุมอย่างนี้เฉียงมาหรือว่าจะเอาทางอย่างนี้ดีฮะ เอาไงดีพี่พี่ ได้ไหม ตรงนี้ดีกว่า อยู่นะ อ่ะ ก็ ในงานวันนี้นะฮะก็จะมีทางเราจะมีถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็ทั้งวิดีโอนะครับก็ขออนุญาต เป็น พี ดี พี เอ นะครับขออนุญาตทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับผมขอบคุณครับอ่า มาตอนนี้ก็ให้แฟนๆได้ถ่ายรูปไปให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าต้องเริ่มเซ็นกันแล้วนะครับผมอ่า
เปิดกล้องโฟกัสไว้ดีนะครับ moment เราเยอะมากตรงนี้ไม่อยากให้พลาดกัน มาก ตอนนี้คือกองใหญ่มากอยู่ที่น้องกระทิง
กระทิง จะช้าจะเร็วอยู่ที่กระทิงนะจ๊ะ
ไม่ช้าแน่นอนตรงนี้คือทั้งกองเนี่ยคือเขานำไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เออ
เออเขาเรียกว่าทำไว้เร็วแล้ว
เรามาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเป็นไต่
ได้ครับพี่อยู่
ฝั่งนี้เขายังยังเอ่อปฏิทินเขายังมาไม่ถึง นะ เรามาคุยกับน้องไอซ์ก่อน ไม่คุยเอาจะดาวบอกไม่คุย ยังไม่คุยซะด้วย
เฮ้ยพี่ให้คุยหน่อยอยากคุยคุยผมเถอะขอร้องไหว้ละ
เออ
นะคุยด้วยกัน
เอาไม่ไม่เอาโอเค
นี่จ้า ในขณะที่ปฏิทินยังรันมาไม่ถึง
ยังมาไม่ถึงเราก็เลยขอ
เรายังมี
ผมว่าน่าจะช้าเพราะกระทิงป่ะครับ
คุย เฮ้ยไม่ไม่กระทิงกระทิงเขาอ่ะเขานำไปเกือบร้อยเล่ม
เฮ้ย
ไอ้กระทิงเขาคนแรกไงมันเลยทำให้เครื่อง
แล้ว ใช่
ฮัลโหลฮัลโหล
ช้า
อืม
เออเปล่าครับ
ผมว่าไงคุณกระทิง
แก้ข่าวหน่อย
มาสายเหรอ
เออไม่ไม่เวลาพอดีเขาเรียกว่า
เออ
โอเค
เวลาพอดี
เอาดีๆไอเอาดีๆเอาดีๆ
เวลาพอดีเอาดีๆทิ้ง
คนตรงเวลา
ไอ
ล้างเสมอล้างเสมอ
ของเขา ตรงต่อเวลา
เออ
อย่าเรียกว่ามาสาย
เออ
น้องไอซ์
ขนาดนั้น
ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณเกมรัก
กลเกมรักก็อ่ะถามอีกคนถามอีกรอบหนึ่งดีกว่าใครดูกลเกมรักบ้างครับผม
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
อ่า
นี่จะจบยัง
อีกประมาณครึ่งครึ่งเรื่องครับผมมาครึ่งทางแล้วครับ
อ่า
ดำเนินเรื่องมาได้ครึ่ง
ก็
แต่ว่า
แล้วก็เรียกว่าเข้มข้นแล้วสิ
เรื่องแซ่บมากนะ
แซ่บมาก
ใช่ไหม
แซ่บอยู่
ครับ มีมีมีน้องมิ้นด้วยน้องมิ้นเล่นด้วยฮะน้องมิ้นถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ
น้องมิ้นเออใช่ ครับน้องมิ้นน้องมิ้น น้องมินเล่นกับน้องไอซ์เป็นไงบ้างครับ เล่นกับน้องไอซ์เป็นไงบ้างครับ กลเกมรัก
มาสายเหมือนเดิม
กระทิงไม่เอา
เมื่อกี้เสียงน้องมิ้นว่าผมไม่ค่อยชิน ไม่ใช่ไม่ใช่มิน ไม่ใช่เหรอ
คุณคุณจะว่ายังไงกับกระทิงดี
ผมว่าต้องมีเรื่องกันแล้วแหละจบ
ต้องมีเรื่องนะแต่คุณอยู่ไกลมากเลยนะ
เออเราย้ายที่นั่งไหมเราเอาเขาไปนั่งข้างกันไหมมาเลย
ใช่ครับผม เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ได้เซ็นครับ
ขนาดอยู่อยู่ อยู่ไกลขนาดนี้ตีขนาดนี้
โอ้ย
เออ
มันจะช้ามันจะช้า นะแล้ว
คุณไอซ์
ครับ
ครับ บรรจงแบบบรรจงมากอะ
เออน้องไอซ์ก็น้องไอซ์จะเซ็นเร็วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าลายเซ็นเขาไม่ได้ยาวมาก
ใช่ผมไม่เซ็นไม่เซ็นช้าเหมือนกระทิงหรอกครับ
มีคำว่ากระทิงในทุกประโยคเลย
กระทิง
ยอมกันไม่ได้จริงๆ
ถามจริงกระทิงทำอะไรให้ไอซ์ไว้ ไม่ได้ทำ
ฝากได้นะฝากฝากได้นะ
กลเกมรักของคุณเนี่ยเป็นแบบว่า character เป็นแบบไหนฮะ
ก็จะเป็นเอ่อตัวพิมพ์ก็จะเป็นผู้ชายอบอุ่นครับอัธยาศัยดีครับ
อ่า อ่าเหมือนตัวจริงไหม
ซึ่ง เหมือน
เหมือนมากกระทิงกระทิงเขาบอกว่าเป็นคนน่ารักอบอุ่นอัธยาศัยดี
ตรงข้ามครับ
แล้วกระทิงอ่ะเป็นไงบ้างกระทิงอ่ะ
กระทิงนี้เห็นมาแบบตรง character ทุกทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าแบบว่า
อ่า
เอาดีๆเอาดี
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เอาดีๆเอาดี ๆเราเรียกว่าไม่ต้องทำการบ้านเยอะเพราะว่าเราใช้ใช้ character ตัวจริง
เออต้องทำบ้านเยอะ ใช้ใช้ตัวตนเล่นเลย
เออ
ใช่ครับ
ครับอ่า แล้วคุณมีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมงานเงินความรัก
ครับ ครับผม
เรื่องนี้แตกต่างจากกลเกมรักไหมครับ
เออเงินงานความรักก็จะเป็นเด็กเนิร์ดครับเด็กเนิร์ดทางด้านไอทีครับเพราะว่าจะเป็นคนที่สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วเขาจะอยู่กับโค้ดหน้าจอคอมเป็นส่วนใหญ่อันนี้ก็บทท้าทายเหมือนกันครับ
อ่า อ่าปกติคุณเขียนโค้ดอะไรเป็นไหม
ก็ ไม่เป็นนะครับเขียนเป็นแต่หนังสือ
แล้วคือคุณต้องไปแบบว่าไปเวิร์กช็อปหรือไปไปอะไรแบบนี้ไหมครับ
ไปครับมีการเวิร์กช็อปครับก็เล่นกับอุ้มครับอุ้มอิสยาครับ
อ่าอุ้มน้องอุ้มก็มาไปแล้วเออเสียดาย
มาไปแล้ววันแรก
แล้ว
เนาะน่าจะแบบมาครบเซตเลย
เนาะน่าจะมาพร้อมกันเนาะน่าจะเป็นอะไรที่น่ารัก
ใช่ อืมเมาน้องอุ้มหน่อยไหมเป็นไงบ้าง
โอ้ ไม่มีเรื่องไม่ให้เมาเลยอ่ะอุ้มน่า
เรื่องเรื่อง
เดี๋ยวงี้เอางี้เอางี้เมาน้องมิ้นหน่อยในกองเป็นไงบ้างคนเก่งรัก
รัก เออต้องถามพี่นายด้วยนะพี่นายก็ถ่ายอยู่
เออ
เออใช่เนี่ยน้องมิ้นเนี่ยวันนี้เยอะเลยนะมีทั้ง
เอาจริงๆน้องมิ้นท์นะเป็นคน
มีทั้งน้องน้องไอซ์น้องนาย
ครับ
แล้วก็มีกองทัพพีค
น้องเออน้องพีคด้วยครับ
โอ้โหละครเขาเยอะละครเขาเยอะ
น้องพีคเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องมิ้นเขาก็เป็นคนที่เส้นตื้นครับ
แน่นอนแล้ว
เส้นตื้นง่ายไม่เชื่อพี่เราเอง
กระทิงไม่ยอมเซ็น
อ่า
อ้าว
เอากระทิงทำไมไม่ยอมเซ็นอ่ะ
วางยาเหรอ
คุณทำไมคุณเดี๋ยวนะ นี่ยังคุณ
เหวอ
คุณกระทิง
อะไรครับ
คุณเซ็นช้าไม่พอคุณยังเซ็นข้ามอีกเหรอครับ
อันนี้คุณตั้งใจใช่ไหมคุณคุณบอกผมนี่นะครับขอโทษนะครับ
ไม่
เออรบกวนทีมงานตรวจสอบปฏิทินไปด้วยนะครับ
ตรวจสอบ ตรวจสอบให้ดีด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีหลงไปเพราะกลัวเป็นแฟนจะไม่ได้ลายเซ็นของกระทิงนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย น้องๆกระทิงอาจจะมีการลักไก่โอเค
แหม
ครับ
เมาน้องมิ้นหน่อยเมาน้องมิ้นหน่อย ในกองเป็นไงบ้างครับ
จริงๆน้องมิ้นเป็นคนเส้นตื้นครับขำง่ายเวลาเข้าด้วยกันเนี่ยก็จะ
อ่า
หลุดขำกันบ่อยครับแต่ว่าน้องน่ารักครับอัธยาศัยดีฮะ
เออใช่ครับน้องน่ารัก พูดดีน้องมิ้นบอกพูดดี
น้องมิ้นมีมีอะไร
พูดดี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาไมค์ไปส่งให้น้องมิ้นก่อน
จะแก้ข่าวไหม นี่ผมวางเลยผมวางวางมาแล้ว
เออ วางแล้วเหรอ อ่ะน้องมิ้นน้องมิ้น
แก้ข่าวหน่อยไหม
ไอซ์เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
ขำขำดังมาก
ขนาดนี้ นี่ถามขนาดนี้เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้ว
เมื่อกี้พี่ทิงว่าไงนะ
เอาอีกแล้วคุณเอาอีกแล้ว
พี่ทิงจะเซ็นไม่ทันแล้วพี่
ไม่พี่
เมื่อกี้พี่ทิงเขาบอกว่าอะไรน้องมิ้น
พี่ไอไม่มาสาย
ฮะ
เป็นคนมีวินัยค่ะ
เป็นคนเป็นคนมีวินัยอ่า
อ๋อ แสดงว่าตอนแบบถ่ายตอนมากงมากองไม่ไม่เคยมีสายใช่ไหมครับ ไม่มีเนาะวันนี้วันแรกเนาะ
อุ้ย ไม่เอาเฮ้ยไม่ไหลอย่าไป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 ขนาดนั้นดิ
อุ้ย เอา อย่าอย่าขยี้
โอเคโอเคโอเค
เออเป็นไงน้องมิ้นสรุปกับน้องน้องไอซ์นี่คือ เล่นแล้ว ถ้าเทียบกับน้องนายกับน้องกองทัพพีเป็นไงบ้าง
ก็เป็นพี่ตัวปั่นค่ะพี่นาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่หมายถึงพี่ไอ
สายตาเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้น้องนายคือบอกว่าหันไปหาน้องมิ้นบอกว่าพูดดีๆนะพูดดีๆนะ
สายตาเมื่อกี้คือสายตาคำสั่ง
เลยอะ
อ่ะเมาส์หน่อยเมาส์หน่อยเมาส์หน่อยเป็นยังไงบ้างครับในกอง
ในกอง กับพี่นายเหรอ
ใช่
ไม่เหมือนอย่างที่หนูเคยคิดเลยค่ะ
อ้าวตอนตอนแรกหนูคิดกับพี่นายเป็นยังไง
พี่ ค่ะพี่คน
<laughs> ไม่บอกว่าน่ารักน่ารัก เออเอามาถึงน้องมิ้นก่อนเลยน้องมิ้น
ค่ะ
กลเกมรัก เป็นไงบ้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราข้ามน้องมิ้นก่อนดีกว่า เพราะว่า
เพราะของพี่นายว่างแล้วตอนนี้
อ่ะ นาย
โต๊ะพี่นายว่างแล้ว
ให้น้องนายก็ได้
โอเคได้
น้องนาย
ระหว่างรอน้องมิ้น
เออ
ครับ
กินเล่นกับน้องมิ้นเป็นไงบ้าง
ดีสนุกเขาเขาเป็นคนแบบสนุกสนานแล้วก็น่ารักอย่างวันล่าสุดไปถ่ายเอ๊ะสวนพฤกษชาติใช่ไหมเออพี่ยูโรก็ไปด้วย
อ่า ใช่ใช่ ครับ
น้องก็อยู่บนเรือทั้งวัน
อืมพฤกษศาสตร์ระยอง
เอาพฤกษศาสตร์ดีแล้วตบให้พี่
ครับ
มุกใช่ไหมครับเมื่อกี้
ไม่คือคุณไปอยู่บนบนบนเรือ
เป็นมุกที่น้องตกเนาะ
บนเรือน้องก็เนี่ยหมุนติ้ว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 อยู่ตลอดเลย
ใช่ไหม เออ
เออ
เออเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เขา เขา
เขาอะไรครับ
เขาดูสวยหล่อจริงๆนะ
อ๋อ
เออ
เป็นแรงกระเพื่อมเล็กน้อย
สุดยอดคุณน้องนายไปเลย
ผ่านเลยเหรอผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมิ้น มิ้น มิ้นลายเซ็นเราก็สั้นอยู่นะ อ๋อน้องมิ้นปากกาไม่ติดโอ้โห เป็นไต
ครับ
พี่ว่าเราอ่ะ
อืม
มาพูดคุยกับพี่เบลดีไหม เพราะว่าตอนเนี้ยผมลิขิตกำลังดังเลยใช่ไหม
แล้วงานแฟนมีตเขาก็เพิ่งจบไปเมื่อวานยังมีคนอินอยู่ไง
เออ ยังมีคนเขามีอะไรเหรอครับในงานแฟนมีมีอะไรเหรอครับ
โอ้ ผมพูดใช้คำว่า moment
moment เหรอครับ
moment แฮชแท็ก moment หมูกระทะอุ้ยอุ้ยมีใครรู้เรื่องนี้ปะเนี่ย
จริงเหรอครับ มีเหรอ
คุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
มี moment นี้ด้วยเหรอพี่เบลพี่เบล
เราพูดถึงมันหน่อยนิดนึงได้ไหมครับ
ยังไงดีครับพี่เบล
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะทำไมนะอะไรนะ
moment เขาบอกว่างานงาน
moment moment
fan meet เมื่อวานมี moment เกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
moment หมูกระทะอย่างเงี้ยเหรอก็คือเราก็ชวนเอ่อผู้โชคดีอะค่ะขึ้นมาทานหมูกระทะกัน
ใช่
ครับ
บนเวทีเลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าก็เห็น
ครับผม
อุ๊ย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 เรียบร้อย เรียบร้อยน้องกราฟน้องกราฟบอกว่าเซ็นปฏิทินเร็วไปเซ็นเสื้อพี่ด้วยนะ
เร็วไป
เซ็นเซ็นเสื้อพี่เบลด้วยเลย
เซ็นเสื้อพี่ด้วยนะครับ
อ้าว ตอนนี้คือเสื้อพี่เบลเปื้อนแล้ว
ลายลายลายเซ็นน้องกราฟ
อ๋อ
น่ารักมาก
เซ็นต่อเถอะจ้าใช่ก็จะมีแบบฉากป้อนกันอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ใช่
แล้วคือเขาบอกว่าตอนแรกคือพี่เบลก็ป้อนพี่โป๊ป
ค่ะ
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์ตอนหลังๆที่เขาเป็น moment จิ้นจิ้นฟินฟินกันมันคืออะไรเหรอครับพี่
ก็คือพี่โป๊ปอยากจะป้อนเบลกลับบ้าง
อ่าฮะ
อ่าแล้วทีนี้แบบนางก็หาหาทำอ่ะนางก็แบบคาบหมูไว้ในปาก
โอ้ย
แล้วมันจะแล้วมันจะป้อนยังไง
เออ
อ่ะนึกออกมา
แล้วสุดท้ายได้ป้อนไหมครับพี่
สุดท้ายนางก็คือสำลักหมูเข้าไปในคอเองค่ะจบ
นี่แหละ
ก็
มีแค่
moment
คือ
นั้น
ที่ผมพูดถึงคือการสำลักหมูนี่แหละ
อ่า
ใช่
ใช่
ก็คือตอนแรกจะจีจะเอ้ยจะจี้จะฟินก็คือเป็น
อ่ะ
โอ้กลาย
สำลักแทน
เป็นเอ่อ
เป็นขำซะงั้นค่ะ
โอ้
ค่ะ
พี่แล้วเป็นไงฮะเมื่อวานงานคือหมายถึงว่าแบบ
น่ารักอุ้ยดีมากเลยอ่ะสนุกมากเลยค่ะคือเออเขาเรียกว่าอะไรคืองานเนี้ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างกระทันหันเหมือนกันแล้วก็
ครับ ใช่
ก็ยอมรับว่าแบบเราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวมากแต่ว่าก็จะทำยังไงดีแบบเราอยากเต็มที่กับแฟนๆมากๆเราก็เลยแบบเหมือนทำเป็นเกมขึ้นมาเพื่อให้แฟนๆอ่ะได้ขึ้นมาเจอเราได้เล่นกับเราแล้วก็
อ๋อคือมีผู้โชคดีขึ้นมาเล่นด้วย
เรา ใช่ก็คือเล่นเกมกันเยอะมากแล้วแบบสำหรับเบลแบบเบลรู้สึกเออแบบมันดีมากเลยสนุกมากที่เราได้มีเราได้ทำอะไรร่วมกันแบบจริงๆ
ได้ได้แชร์ moment ด้วยกัน
เติมเติมพลังเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหก็ถือว่าก็ถือว่าใครที่ได้ไปเมื่อวานเนี่ยก็คือฟินจิ้นแล้วก็แบบได้ขึ้นไปร่วมสนุก
จาก แน่นอน
ใกล้ชิดเลยค่ะพี่โป๊ปก็คือเดินขึ้นมาจากบนดอยเบลก็คือ
ด้วย อ๋อ เออ
ดอย
ดอยดอยไหนครับมีดอยด้วยเหรอ
ลอยจาก
อ๋อหมายถึงว่าบนข้างบนที่นั่ง
บนดอยไงบัดดอย บัดดอย
อ๋อ
ข้างบน
เดินลงมา
เซฟ
เออ
อ่าส่วนเบลก็แบบเข้าตรงข้างๆก็แจกดอกไม้ให้แฟนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดใกล้ชิดค่ะ
โอ้โห
พลังทั้งตัวพี่เบลเองแล้วก็แฟนๆด้วย
ใช่ก็คือเมื่อวานนี้คือยก่ไปแทบจะทั้งพรหมลิขิต
ใช
เยอะมากคุ้มไหมคะ
ใช่พี่เบล
แล้วฉุกฉุกละหุก
นักแสดงเยอะเนา
คุ้มไหม
เออ
ผมผมแต่มีคำถามอะมีคำถาม
แล้วฉุกละหุกจริง ครับ
อยากถามน้องมินน่ะ
อ่า
น้องมินเล่นละครอะไรเยอะขนาดนี้อะคะหนู เห็นแบบอะไรนะกลเกม่รักแล้วก็มี
ใช ใช่
ใช่
แบบพีคแล้วก็มีกับนาย
เยอะมากพี่เบล
งง
เฮ้ยตอนที่เราคุยกันหลังเวทีเนี่ย
น้องมินแยกร่างยังไงอะ
เรามีชื่อน้องมิ้นเยอะมากแล้วก็พูดออกมาหลายเรื่องเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นปีที่ฮอตของน้องมากๆตอนนี้มีอะไรบ้างครับเราเมาส์หน่อยได้ไหม
อ่า
อันนี้ถ่ายมาสักพักแล้วค่ะ ก็อันนี้ดูรับสอนที่เสร็จไปแล้วรอออน
อ่า
แล้วก็มีกับพี่นายกับเอ่อริวที่กำลังถ่ายอยู่
ชื่อเรื่องอะไรนะที่ชื่อมันยาวๆใช่ไหม
ยาวๆค่ะ
ไหนเราลองพูดซิชื่ออะไร
โอ้
เมื่อ
ถ้านักแสดงถ้าน้องมินพูดไม่ได้เนี่ย
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของ
อ่
เอ
ดวงดาว
ารู้ไหมว่าชื่อ
อ รู้ป่ะ รู้ไหมเมื่อวานเนี่ยน้องมีนน้องมีนมา
อ่าน้องมิน
แล้วใช่น้องมีนมาเมื่อวาน
ไม่ได้มาพรุ่งนี้เหรอคะ
มาเมื่อวาน
ดีแล้วค่ะที่ไม่มาวันนี้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพื่อนเพื่อนรักเขาเพื่อนรักเขาใช่เพื่อนรักเขานั่งอยู่
เพื่อนรักอ๋อ คือเอ้า
เนี่ย
นึกว่าเพื่อนรักกระทิงคือน้องไอซ์ซะอีก
อันนั้นน่าจะศัตรู ไม่น้องมินมานะแล้วก็ชื่อละครเรื่องนี้นี่ถึงกับเป็นเกมให้เราต้องเล่นกันเลยทีเดียว
ใช่เมื่อวานมีเล่นเกมด้วยคือเราบอกว่า
เพราะว่ายาวมาก
ให้ให้นอกจากว่า เอ่อเมื่อตะวันลับฟ้าจะเป็นเวลาของดวงดาวเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อ่า ใช่ประกวด
เป็นอะไรได้บ้าง
ประกวดความคิดสร้างสรรค์
อ่าจะมีชื่อหนึ่งก็คือ
อ่าเมื่อตะวันลับฟ้า
เมื่อตะวันลับขอบฟ้าก็จะเป็นเวลาของมีนและมี
เอออันนี้คือผู้ชนะ
เออนี่คือผู้ชนะที่ได้
ในเกมเออคือเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนประโยคหลัง
เป็นไงน่ารักไหม
อ๋อ ตั้งชื่อใหม่เหรอ
ใช่
น้องมิ้นพี่บอกว่างานเมื่อวาน
เราเราอะ
แล้วไม่น้องมิ้นเป็นแบบนี้บ่อยเวลาอยู่ในกองชอบช็อต
น่ารัก
ช็อต
เป็น character
ใช่ใช่พี่นาย ช็อต ตอนนี้ก็ช็อตนะหมายถึงว่าหมายถึงว่า
ไม่แต่ว่า
หมายถึงว่าเนี่ย
ปฏิทินนะช็อตอยู่ตรงนี้
เออน้องช็อตจริง
ว่างละ อ้าว
อยู่อยู่ในกองเขาจะมีคำพูดประจำนะ
ครับว่า
เวลาคนคนอื่นแบบน้องมิ้นนู่นนี่น้องพูดว่าไง
ครับป๋า
ครับป่า
เนี่ยเราก็ขับป๋าขับป๋าหมดเลยทุกคนเป็นป๋าหมดเลยนะ
ครับป่า เออ
คือทุกคนเป็นป่าของน้องมิ้นหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ครับป๋าครับป๋า
ไม่ก็น้องเขายัง
วิน่ารัก
พูดพูดกับกองทัพป๋าอย่างงี้ป่ะพูดกับกองทัพป๋าไหนไหนไหนลองพูดให้ฟังหน่อย
เออพูดป่ะพูดเหมือนกันเหรอ
ครับป๋า
ครับป่า
ป๋าเซ็นเร็วเลย
ป๋าป๋าก้มหน้าก้มตาเลย
ป่าบอกว่าป่า ทำไมทำไมดูดูป่าพีคชอบใจเมื่อกี้
ป๋าลนเลยเมื่อกี้ เอาเรียกทำไมช้าหรือเปล่า
ฮัลโหลครับ ขออนุญาตเรียกแถวนะครับขออนุญาตเรียกแถว
เออ เดี๋ยวนี้ นี่คือนี่คือพีคเซ็นเสร็จแล้วรอให้น้องมิน
หมายเลขที่หนึ่ง
โอ้
เซ็น
อ๋อ
อ
ฮัลโหล
ยังไงก็
ห่มายเลข
า
เรียกว่ามีงาน
ที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเข้าแถวได้เลยครับ
อ่า มาถึงน้องพีคดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้น้องมินก็ส่งมาให้น้องพีคแล้วน้อง
หนึ่ง
อ่ะ
พีค
สวัสดีนะครับคุณคุณมองด้านขวานะฮะกระทิงคุณมองด้านขวากันนะฮะ
นั่งว่างนั่งว่าง
คุณนายคุณนาย
คุณ
กันหมด
น้องนาย
วอร์มมือมาหรือเปล่าคุณต้องให้ Yada สอนป่ะ อ๋อ
หมายเลขหนึ่งร้อยหนึ่งถึงร้อย
น้องนาย น้องนายรู้ไหมว่ากระทิงเนี่ย
ครับ
เขามาคนแรกใช่ไหมเขาขึ้นมาคนแรก
อ่า
ไหนครับยกมือ
มาแล้วครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้าเข้าแถวเลยนะครับ
ฮะออกมาหน้าเวทีหน่อยครับ เป็นแฟนคลับน้องกองทัพพีคด้วย
ใช่โหผมก็เห็นสีเสื้อแล้วก็รู้แล้วเป็นโอเชียน
อย่างที่บอกว่า งานของเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้ตลอดเวลา
รอสักครู่นะครับร้อยหนึ่งถึง
ใช่
และตอนนี้น้องกองทัพพีก็
ร้อย พูดนะครับร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้า
มีปากกาอยู่ในมือด้วย ผมเลยอยากจะให้น้องกองทัพพีคเนี่ยเซ็นพัดให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมฮะ นี่ไง เซ็นให้หน่อย ไม่เป็นไร อ่ะ น้องพีคเซ็นแล้วก็มองตาหวานๆใส่แฟนคลับ พีคเซ็นให้หน่อย
เหมือนเหมือนนะเอาผมเอาให้ทุกคนดู
เหมือนไหมฮะ พอพอจะได้สักครึ่งหนึ่งไหมฮะ
เฮ้ยพี่โดมันจะเป็นความอึดอัดใจของเขาเปล่าใช่ไหม
อ๋อ โหตาย
โท ษโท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 ษ
เออ
ให้ให้น้องเซ็นให้ให้น้องเซ็นให้
อย่างที่บอกนะฮะอยู่ด้วยกันจนจบนะครับเรามีแจกกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เราจะมีอะไรแบบนี้ทั้งงานนะฮะ
ใช่
อยู่ด้วยกันไปนานๆนะจ๊ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ของรางวัลที่เป็นพัดอย่างเดียวนี่เราจะมีลายเซ็นด้วยนะครับ service จาก
อ่าคุณเป็นไต
แฟนๆของเราอ่ะหมายเลขหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด lucky number อ่า
ใช่ไหม ยังไงดีครับพี่ยูโรต่อไปเรา
ก็นี่ไงให้น้องก็ให้ฝั่งฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
เราตรง
คือฝั่งหลังๆเนี่ยเขา ว่างไงไม่ได้เซ็น
งั้นเรามีเก็บภาพ
เขากองเขากองอยู่ตรงกระทิงอยู่
อ๋อ
อยู่ตรงน้องมิ้น
เป็นผมกดดันแย่
เอออย่าไปเราอย่าไปกดดันตรงนู้นเรากดมันกดดันแถวนี้ดีกว่า
เรามาหาคนที่กำลังว่างงานอยู่ตอนนี้ว่างๆสบายๆ
พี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  พีพีเมื่อกี้พี่เบลก็พูดถึงพรหมลิขิตไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเป็นลูกของพี่เบล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่า
เป็นเพื่อนด้วย
เป็นเป็นอะไรนะฮะเป็นอะไรนะฮะ
เป็นเพื่อน
ร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้าพร้อมนะครับร้อยหนึ่งถึงร้อย
เป็นเพื่อนเหรอครับอ๋อใช่
แม่แล้วก็เป็นพี่พุต
ยี่สิบห้าครับ
อ๋อใช่
าน
ครับผมเชิญครับร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้าค่อยๆเดิน
พี่เบล
คะ
เข้าไปนะครับร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้า
เมาส์น้องในกองหน่อยได้ไหมเป็นยังไงบ้าง
ยังไงคะ
ร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้าครับ
ให้เขาพูดถึงตัวเขาเองก่อนเถอะ
อ่าโอเค
ให้เขาแฉตัวเองดีกว่า
พูดถึงตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ให้เมาส์พี่เบลด้วย
ร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้าครับผมเดินเข้าไปด้านในเลยนะครับร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้านะครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ เป็นยังไง
หนูว่าในกองหนูก็น่ารักนะ ที่กองแบบ
ร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบห้าครับเชิญครับเดินเลยครับ
พี่เบลก็ชมตลอดเลยว่าน่ารักใช่ปะ
หล่อค่ะ
โอ้สวนแบบเมื่อกี้สวนเร็วมาก
คือเมื่อกี้ไม่มีคิดเลยนะพีพี
เออหรอ
พี่เบลไม่ได้คิดเลยในการตอบ
มันหมายความว่ายังไงครับ
เหมือนแบบ เออพี่เบลเขาเอ็นดูหนูแหละ
เออ
ไม่แต่เบลว่าเขา cast มาดีมากเลยนะเพราะว่าเบลไม่เคยบีบอะไรพีพีเลย
ครับ
แต่ว่าพีพีอ่ะแสดงตัวตนออกมาได้แบบอืมนึกว่าแบบเป็นฉันเองเป็นฉันอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรอ คุณ นี่คุณไปแอบดูเขามาหรือเปล่า
ตอนอยู่ในกองอ่ะ ไม่รู้เลยค่ะแล้วพี่เบลอ่ะเคยบอกว่าเนี่ยฉันเห็นเธออ่ะฉันเข้าใจแล้วแหละว่าเวลาคนอื่นมองฉันมาเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่แต่คือผมอะไปเห็นที่ไปสัมภาษณ์ในในไหนนะครับสามแซ่บสามแซ่บปะ
อ่าใช่ค่ะ
ที่บอกว่ามีความแบบความคิดความอ่านเนี่ยคล้ายๆกัน
โดยไม่รู้ตัวเช่นแบบวันนั้นเหมือนหนูบอกว่ามีพี่เขาถามว่าอยากกินน้ำอะไรหนูก็เลยบอกว่าเอามอคค่าปั่นไม่เอาน้ำแข็งค่ะ
ใช่ไหม ครับ อ่าก็คือพี่เบลก็คือกินมอคค่าปั่นไม่เอาน้ำแข็งเหมือนกันเหรอครับ
ทำไม
ไม่คือประมาณว่า
ไม่เขาเป็นมุกไงเขาเล่นมุกอยู่
มันมันเป็น
ผมกำลังขมวดคิ้วอยู่ตอนนี้
เขาบอกมอคค่าปั่นไม่
มอคค่าปั่นไม่
มอค่าปั่นไม่ใส่น้ำแข็งแล้วนี่ก็คิดในใจว่าอุ๊ยมุกนี้ฉันเคยเล่นมา
เอาน้ำแข็งปั่นไง เออ
อ่าเรียกว่า
แล้ว
เขาบอกว่าพี่อะผ่านมาก่อนแล้วจ้า
เคส อ่าเป็นเคสเป็น
เออก่อนที่
เออ
แบบเคสตรงกัน
ก่อนพี่จะยี่สิบเจ็ดพี่เคยยี่สิบหกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแฮ่
แฮ่ แฮ่
แล้วตอนนั้นอ่ะก็คือเหมือนคุยก็เริ่มสนิทกันแล้วแล้วพี่พีก็มีคำถามว่าพี่เบลหนูไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมหนูยังโสดอยู่เลยอ่ะ
แฮ่ ยิ้มเลย ครับ เออ
แย่แล้วแย่แล้ว
หนูไม่เข้าใจอ่ะ
ผมชอบประเด็นนี้ผมชอบประเด็นนี้
มันมันผิดที่เราหรือมันผิดที่อะไรนี่ก็เลยแบบจับมือน้องกุมมือกันแน่นๆแล้วก็บอกว่ามันไม่แปลกหรอกจ้ะหนูพี่ก็โสดจ้า
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อืม
คือแบบ
ต้น
ก็คือ
ต้นเหตุมันอยู่ที่
moment แม่ลูกพี่น้องสุดๆ
ก็จริงก็คือเหมือนกันเหมือนกันเลย
ใช่คือต้นเหตุมันอยู่ที่ม็อกม็อกค่าปั่นไม่ใส่น้ำแข็ง
มีความนิสัยเหมือนกันอ่า
ไม่ใช่ แล้วก็เป็นเคสตลกคล้ายๆกัน
ทั้งแม่ลูกแล้วก็พี่น้อง
ถาม ถามจริงมีใครมาจีบไหม
ตอนนี้โอ๊ยทำไมถามตรง
โอ๊ย
เอา
ขนาดนี้อ่ะ
เอาไว้ทำไมอึกอักอ่ะ
เอา
ไม่มีค่ะ หนูจีบพี่เบลได้ปะ
เออ อุ้ยจิ้นกันเองเหรออย่าเลย
พี่เปียวมีไหมครับ
เออ
แต่ป้าป่า
อย่าเลยอย่าเลย
คือข้างหลังน้องก็จะชิ่งโดนพี่แล้ว
เออ เออ
เราอย่าลืมนะ
ค่ะ
ตกลงไม่มีหรอไม่มีใครมาจีบหรอ
ไม่มี
บ้า
พูดจริงๆ
สวยขนาดนี้งานแน่นขนาดนี้ดังขนาดนี้จะไม่มีใครมาจีบได้ยังไง
ใช่ไหม พูดไปเล่น หรือเป็นเพราะว่างานแน่น
เอาจริงเวลายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีเวลานอนเลยแต่ว่าก็รับได้อีกนะคะ
ฝากนี่คือฝากบอกใครคะ
ทุกคนเลยจ้างได้นะคะทั้งตัวยังว่าง เออ
อ่ะ
เอางี้ดีกว่าก่อนที่จะไปฝากหนุ่มคนไหนมาจีบหนุ่มข้างๆนั่งว่างมาสักพักแล้ว
โอเค
เราลอง เอาปฏิทินมาให้เขาเซ็นด้วยบ้างไหม
อ๋อค่ะก็จะแบบแสบๆซนๆแม่
อ่า
แม่เกศสุรางเป็นยังไง
ลูกก็เป็นแบบนั้นเหรอ
แม่ปางก็เป็นแบบนั้น
ถามจริง
จริง
ตอนที่ได้รับเลือกบทเนี้ยได้ได้แบบไปดูไหมว่าแม่เกศสุรางเขาเล่นยังไง
คือจริงๆอ่ะพี่ก็ดูพรหมลิขิตมาก่อนอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
ดูพรหมลิขิตหรือบุพเพ
บุพเพสันนิวาส
ดูตอนไหนเอ่ย
เออคุณดูตอนไหนคุณเล่นพรหมลิขิตคุณมาดูดูพรหมลิขิตตอนไหน
ดูตอนไหนเอ่ย
เนี่ยคือพอถาม
ครับ
อ๋อ
ด้วยเซนด้วยอ่ะมันจะช้าลงไง
มันจะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ไม่แล้วพี่เขาบอกว่าลองถามดูมาค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวหนูจะตอบไป
ว่าหนูเซ็นเออ
แต่ว่า
ดูพรหมลิขิตเหมือนกัน
character หนูก็พยายามแบบเอาตามบทแล้วก็ create ตามที่เขาเขียนมา create เองด้วยแต่ว่ามันก็ดันใกล้เคียง